เมื่อคืนวิทยาต้องมาได้ที่ประตู
ข้างล่างอะไร
ที่ข้างในโบสถ์ เดินเหมือนเดินบนน้ำเลยน้ำ น้ำวิทยานี่แหละ
ไม่รู้วัดอะไร
วิทยาตอนนั้นน้ำแข็ง
นี่ไง
วิทยาเป็นเหมือนสีม่วง สวยอยู่
วัดอะไรอะ
ที่เรามีเหมือนข้างในโบสถ์เหมือนมีมันแบบว่าน้ำเลย
ชอบไปดู ตอนนี้
วัดอะไรสีม่วงม่วง
ไม่รู้อะไม่เคยได้ยิน
วัดสวย
แต่วัดสวยเยอะวัด
ที่ที่ไอ้น้ำเคย วิทยานี่แหละ
วิทยา นี่ไงวัดนี้แน่เลย นี่
เออนี่แหละ
วัดอะไรอะ วัดอะไรอะ
ที่เหมือนสีม่วงอะนะ
อืม
หายครึ่งเดียว
อ๋อวัดกลางคลองวัฒนาราม
ที่เดินเหมือนเดินบนน้ำอ่ะ
จริงเหรอ
ในโบสถ์ในโบสถ์ที่ให้ลองดูเหมือนชื่อสี
หืม อะไรนะ
น้ำป่ะ
ใหญ่
ดูห้างดิ
เหลือแต่ฐานแล้ว เหลือแต่ฐาน
อ๋อปิดหกโมงกำลังจะบอกว่าถ้าเมื่อคืนใครจะกล้าเดิน
ไม่กล้ากลัว นี่ไงคลองตรงนี้เลย อ๋อไม่ใช่ วัดอะไรนะ
อะไรกลางอะไรนะ
วัดกลางคลองวัฒนา
นี่ตอนนั้น
อ๋อเขาเรียกวัดสีม่วง
อืม
กรมศิลปากรมันมาตอกไว้ วันที่เหมือนคล้ายๆขึ้นมรดกโลก
มันอยู่ตรงไหน วัดอะไรนะ
วัดกระคลองอะไรนะ
คลองวัฒนา โอ้ย ชั่วโมงนึงอะ แปลว่าไกลจากนี่เหมือนกันนะวัดเนี้ย
อืมข้างในเป็นสีม่วงเนาะ
เออ อ๋อนี่ไง
แต่เราทำแบบนี้พี่ ห้อง
นี่ไงพระพุทธรูปที่เขาถ่ายรูปเนี่ย
อ๋อเหรอ
อืม ที่ว่าทำไมช่องโหว่
ถ่ายรูปอะไร
ก็ถ่ายรูปนี่ไงเห็นไหม มีพระพุทธรูปแล้วก็เห็นช่องนี้ด้วยเนี่ย
อืม
แต่กล้องนี้ก็เก่งเนาะ
โอ้